พาแฟนมากินโซบะมิชลิน หนึ่ง ดาวที่ได้รางวัลทาเบล็อก หก ปีซ้อน ขนาดคนญี่ปุ่นต้องถ่อมากินกันนะครับ แถมร้านนี้ไม่แพงเลย เริ่มต้นแค่หลักร้อยเท่านั้น ร้านนี้เมนูจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าคุณป้าใจดีมาก ใช้แอปแปลภาษา แล้วมาพยายามอธิบายให้เราฟังว่ามีอะไรบ้าง เราสั่งกันยับเลยครับ เพราะว่าหิว เริ่มจากจานนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกโซบะกากิหรือเปล่านะ คือเขาเหมือนเอาแป้งโซบะมาบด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 จนเหนียวอะครับ แล้วเสิร์ฟแบบร้อนๆ texture มันจะหนึบหนึบแล้วก็ยังมีความหยาบหยาบๆอยู่ กินเปล่าๆแล้วมันก็จะหนึบหนึบหวานๆหน่อย แล้วค่อยไปจิ้มกับโชยุวาซาบิไชเท้าบด ระหว่างที่เรากินไปเนี่ยได้ยินเสียงคนญี่ปุ่นรอบๆนะบอกว่าอุไมอุไมกันหลายคนเลย ต่อมาเราสั่งชุดซารุโซบะเทมปุระนะครับ ทอดมาใหม่ๆ ร้อนๆทุกชิ้น กรอบครับ กุ้งก็สด แต่แน่นอนว่าสู้ไฮไลท์ไม่ได้เลยก็คือเส้นกับซุปครับ เส้นสดทำมือมันเด้งหนึบมากแบบไม่เคยกินมาก่อนเลยอะตอนแรกเราเห็นเส้นมันเปียกๆดูติดๆกัน เราก็แอบรู้สึกนะว่าเฮ้ยมันจะอร่อยหรือเปล่า เฮ้ยแต่มันอร่อยมากๆเลยครับ ซุปเขาก็หอมนะครับ กลมกล่อมมาก กินเข้ากันสุดๆ อีกชามที่เราสั่งมาแบ่งกันก็คือโซบะเย็นนะครับ อร่อย อันนี้สดชื่นมาก มันเย็นมัน fresh มากเลยครับ เหมือนเรากินหลายๆจานมาแล้ว แล้วกินจานนี้ปิดท้าย มันเพลินมาก จนแฟนผมพูดแบบนี้เลย
เหลือให้หน่อยนะ
เอ้านึกว่าไม่กินแล้วเห็นลงมา
นี่คือร้าน Nakasa โซบะอยู่ที่เมืองเกโระนะครับ เตือนก่อนนะว่าเดินไกลปิดบ่อย แล้วเปิดทีแค่วันละ สอง ชั่วโมง ฟังไม่ผิดนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดบ่ายโมงครึ่ง คือถ้าเกิดมาช้าหน่อยคือหมดอดเลยนะ ยังมีคนญี่ปุ่นที่กรุ๊ปเขามาหลังเราหน่อยอ่ะอดกินกันหลายคนเลยครับ ใครที่ชอบเส้นชอบโซบะแนะนำเลย เราสองคน confirm ครับ